การระบาดของนิพาไวรัส อีโบลา เมอร์ส โรคติดต่ออันตรายเหล่านี้ บางประเทศไม่สามารถจะควบคุมการระบาดของโรคได้ทัน ก่อให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมหาศาล ส่วนโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม วิกฤตสุขภาพอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า โรคจากตะกั่ว โรคจากสารเคมี รวมถึงอัตราป่วยของโรคไม่ติดต่อ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น มะเร็ง เบาหวาน ความดัน ที่ทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นโรคที่เป็นภัยสุขภาพ และภาระทางเศรษฐกิจของประชาชน และประเทศชาติ ดังนั้น การค้นหาความจริง สาเหตุของการเกิดโรค หรือภัยสุขภาพ เพื่อนำไปสู่การควบคุมป้องกัน และแก้ไข โดยเฉพาะที่ต้นตอสาเหตุ และลดการระบาดของโรคในครั้งต่อไป จึงเป็นงานที่สำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้ บทบาทของแพทย์นักระบาดวิทยาภาคสนาม หรือนักสืบทางการแพทย์ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่องานสาธารณสุขของประเทศ เปรียบเสมือนทหารเฝ้าประตูเมือง สกัดกั้น ป้องกันไม่ให้ศัตรู คือโรคระบาดเข้าสู่เมือง พร้อมทำการสืบสวนหาสาเหตุการระบาดของโรค และหาแนวทางในการควบคุม และป้องกันโรคต่อไป
โครงการ FETP เนี่ยเป็นแหล่งฝึกให้เป็นนักระบาดวิทยา เวลาเกิดปัญหาเกิดโรคระบาดเราจะถูกส่งไปปฏิบัติงาน FETP จะสอนให้เรารู้จักการค้นหาคำตอบด้วยการศึกษาวิจัยอย่างเป็นระบบ
ก็ FETP เองเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่ช่วยในการเรื่องของการสอบสวนพิเศษ ในกรณีที่จังหวัดทำเองไม่ได้ FETP เนี่ยเขาถูกฝึกมาดี แล้วเขามี skill มีขีดความสามารถสูง ในการที่จะค้นหาสาเหตุ แล้วก็ตรวจพิสูจน์ จนให้ได้ถึงสาเหตุทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆได้
นักระบาดวิทยาภาคสนาม นอกจากจะมีความรู้ความชำนาญ ด้านระบาดวิทยาแล้ว จำเป็นจะต้องมีศิลปะในการสอบสวนโรค มีสายตาที่แหลมคม หูไวตาไว เพราะหลายครั้ง กระบวนการสอบสวนโรค คนไข้หรือคนถูกสัมภาษณ์ อาจไม่เล่าความจริงทั้งหมด ก็ต้องรู้จักสังเกต ซึ่งไม่ต่างอะไรกับนักสืบ บางทีก็ต้องแฝงตัวเป็นประชาชนทั่วไป เพื่อให้ทราบข้อมูลที่แท้จริงว่าอาหารจากร้านไหน หรือจากแหล่งโรงงานใดมีการปนเปื้อน
พี่อยู่ในโรงพยาบาลพี่ตรวจรักษาแต่คนที่ป่วย แต่พี่อยู่ตรงนี้พี่รักษาทุกคน พี่ป้องกันทุกคน เนี่ยแหละเป็นจุดประสงค์หลักของ FETP เราช่วยมากกว่าแค่คนป่วย
พอเราได้ยินคำว่าภาคสนามเนี่ยเรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่าแทนที่ว่าเราจะได้ ทำงานแค่ในสำนักงานหรือว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็ได้ออกไปทั่วประเทศไทยเลย
การฝึกอบรมแพทย์และสัตวแพทย์ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาภาคสนามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขสามารถสร้างนักระบาดวิทยาภาคสนามให้มีบทบาทคู่กับบุคลากรทางสาธารณสุขแขนงต่างๆในการควบคุมป้องกันการระบาดของโรคในประเทศได้เป็นอย่างดีรวมถึงทำให้แพทย์ผู้เข้ารับการอบรม ได้รับโอกาสและสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายในสายงานทางการแพทย์
ค่ะถ้าสิทธิประโยชน์เนี่ยก็หนึ่งก็คือจะมีเรื่องของการสามารถสอบบอร์ดได้นะก็จะเป็นบอร์ดระบาดวิทยาซึ่งการได้บอร์ดตัวนี้นี้ปุ๊บเราก็จะมีค่าพตสพตสของบอร์ดระบาดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสูงที่สุดในบรรดาทั้งหมดนอกจากนั้นนะคะระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยก็จะเป็นการขอช่วยราชการทำให้ไม่เสียสิทธิ์ในการเลื่อนขั้นเงินเดือนหลังจากจบสองปีก็จะได้รับประกาศนียบัตรของ FETP ซึ่ง FETP เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานนะคะทั้งระดับ International ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ทั้งทางฝั่ง ยู เอส ซี ดี ซี ด้วย
กว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผลงานการสอบสวนและควบคุมโรคของประเทศไทยภายใต้การนำทีมของ FETP ทั้งโรคที่ติดต่อและภัยทางสาธารณสุขอื่นๆได้ถูกนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการควบคุมป้องกันโรคให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมาย อย่างไรก็ตามการต่อสู้กับโรคที่จะเกิดขึ้นยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายการทำงานของ FETP และ FETP ยังคงมีความจำเป็น ที่จะต้องสร้างบุคลากรคุณภาพด้านระบาดวิทยาภาคสนามใหม่ๆอีกเป็นจำนวนมาก เพื่อให้สามารถปฏิบัติการควบคุมการระบาดของโรค ที่เกิดขึ้นในประเทศได้อย่างเพียงพอและครอบคลุมทั่วทั้งประเทศเพื่อสร้างความมั่นใจว่า ประชาชนคนไทยทุกคน จะมีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนตลอดไป